สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับป๊อปนะคะ ซึ่งได้เรียนคอร์ส VDO Personal Branding กับผู้กองเบนซ์ อี พี ที่สองนะคะ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้าน ก็คือการสร้างแบรนด์เหมือนเดิมนะคะ คือแบรนด์คืออะไร ตอนนี้ก็เข้าใจในส่วนหนึ่งแล้วนะคะว่าแบรนด์คือการสร้างตัวตนนะคะ เป็นเหมือนการบ่งบอกว่าเรามีลักษณะท่าทางเป็นอย่างไรนะคะ คือเป็นคล้ายๆเหมือนกับการตราหน้าค่ะ การที่เราสร้างหรือเราทำอะไรเพื่อให้ผู้อื่นได้รับรู้หรือเห็นภาพว่าเรากำลังกระทำสิ่งนี้อยู่นะคะ เป็นเหมือนกับสินค้าชนิดหนึ่งที่เราพูดถึงแล้วสามารถทำให้เราเห็นเลยว่าสินค้าสินค้าตัวเนี้ยคืออะไร เป็นแบรนด์ของอะไรนะคะ เช่นพูดถึงเครื่องดื่มที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่น กินแล้วกระชุ่มกระชวยนะคะ ซาบซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะนึกถึงโค้ก โคลา สไปซ์ หรืออะไรต่างๆที่เป็นน้ำอัดลมกินแล้วรู้สึกสดชื่นนะคะ ถ้าพูดถึงเครื่องดื่มที่เห็นหรือคิดแล้วเคยดื่มมันจะต้องมีลักษณะแบบที่มองดูแล้วเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ ก็จะเป็นเป็นเหมือนกับแบบว่าดื่มแล้วมีพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มชูกำลังอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ส่วนลักษณะของการพูดถึงแบรนด์จริงๆมันเป็นองค์ประกอบรวมๆนะคะ ซึ่งจะจะพูดถึงได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าเข้าใจได้แบบ คือเป็นลักษณะโดยภาพรวมอะค่ะ คือแบรนด์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนนี่ถ้าเปรียบกับคนก็จะเป็นพวกนิสัย ภาพลักษณ์ สัญลักษณ์ ตัวตนของตัวเองเป็นคนยังไง เปรียบได้สิ่งต่างๆรอบตัวก็จะเป็น ประเพณีอะไรวัฒนธรรมอย่างเงี้ยค่ะ บ่งบอกสินค้าเป็นโลโก้เป็น ลักษณะทั่วไป พูดถึง มวยก็จะนึกถึงใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักเทนนิสแบดมินตัน ดาราหรือรถ ลักษณะประมาณนี้ค่ะ ก็จะทำให้เรารู้ว่า ถ้านึกถึงแบรนด์รถยนต์ยี่ห้อหนึ่งเราจะนึกถึงรถอะไรประมาณนี้ค่ะ รถนึกถึง บี เอ็ม นึกถึง อ่า นึก นึกถึงมิตซูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ถ้ายังไม่นอนก็เข้ามาดูกันได้ คิดถึงเพื่อนมาก ตอนนี้ปิดเทอมไม่มีอะไรทำเลย <laughs> ตอนนี้ จะมาพูดถึง อ่า ขั้นตอนนะคะ ที่จะต้องมีในการเริ่มทำแบรนด์ ก็จะต้องมี beginner beginner ก็คือการเป็นผู้เริ่มต้นนะคะ ถ้าเราเป็นผู้เริ่ม เราก็จะสามารถ อืม ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สเต็ปที่สอง ก็คือ celeb celeb นี่จะ หมายถึงว่าเราถนัดในด้านใดด้านหนึ่ง มีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งจนมีผู้มาติดตามเรา แล้วก็สนใจในตัวเรา อย่างเช่นการที่เราทำ หน้ากากอนามัยเอง คือเย็บ เย็บหน้ากากแล้วก็ทำส่ง จนมีคน ได้รับรู้ มีคนรู้ว่าเราทำ อันนี้ก็เหมือนมีคนมาติดตามเรา ซึ่งก็ทำให้เรา มีจุดเด่นหรือมีความโดดเด่นขึ้นมาในตัวเองนะคะ ซึ่ง ตรงนี้แหละค่ะ ก็จะทำให้เราอะ เป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นเซเลบขึ้นมาในระดับหนึ่ง สเต็ปที่สามก็คือ ไอดอลนะคะ การที่เรา สามารถ ทำให้ผู้อื่น ทำตามเรา เลียนแบบเรา ก๊อปปี้เรา อันนี้เราก็ สามารถ แล้วก็นำไปใช้ อันนี้ก็จะเป็นการทำให้ เราอะมีทักษะสามารถสอนเขา ตรงนี้แหละค่ะ จะทำให้เราอะเป็นที่รู้จักเป็นเหมือนแบบ ไอดอลเลยอะค่ะ การที่เราจะมาเป็นไอดอล ไอดอลได้ก็คือเราจะต้องทำในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยทำ หรือก็สอนคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะเป็นการก้าวข้ามการเริ่มต้น การ begin หรือเป็น เป็นเซเลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการสอนคนจะทำให้เราก้าวมาอยู่ใน ใน moment ของการเป็นไอดอล ซึ่งจะทำให้มันรวดเร็วไม่ต้องแบบไปอยู่ในจุดที่เป็น begin หรือเซเลบนะคะ ซึ่งเราก็จะกลัว กลัวอยู่สามอย่างนะคะ ที่หรือเป็นอุปสรรคนะคะ ในการทำ ในการทำคลิป การทำวิดีโออะค่ะ ก็จะมีอยู่ สาม ซี ก็จะคือ คอนเทนต์ ซี แรกนะคะ ซี ที่สอง ก็จะเป็น consistency ซี ที่สาม ก็จะคือ คา คาซิมานะคะ ก็เป็นเหมือนแบบ เราก็จะคิดว่าเราจะทำเรื่องอะไร อยากทำคลิปอะไรดี แล้วก็ทำยังไงถึงจะทำให้เราอะมีความตั้งใจทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วจะทำยังไงล่ะ ถึงจะมีคนสนใจในคลิปของเราใช่ไหมคะ ซึ่งสามอย่างเนี้ย เราไม่ต้องไปสนใจหมดทุกข้อนะคะ หัวใจสำคัญของมันเลยก็ ก็คือ consi- consistency นะคะ ก็คือความสำคัญ ความสม่ำเสมอในการทำคลิปอะค่ะ ซึ่งจะทำให้เราก้าวไปถึงจุดหนึ่ง จุดที่เป็นไอดอล ประสบความสำเร็จนะคะ การเป็นไอดอลเนี่ย มันก็สามารถสร้างให้เราไปสู่ step ที่สี่นะคะ ซึ่ง step ที่สี่ก็คือไอคอน การที่ทำให้ตัวเองเป็นสัญลักษณ์ เป็นที่รับรู้เมื่อเป็นสัญลักษณ์คือมันจะโตกว่าไอดอลนะคะ ก็จะแบบว่าพูดปุ๊บ นึกถึงปุ๊บ ก็จะรู้ทันทีว่าคือใคร เหมือนถ้าเรานึกถึงศิลปะเราก็จะคิดถึง หรือนึกถึงอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งความสำคัญของโซเชียลมีเดียในปัจจุบันนะคะ มีความสำคัญมากๆ ในการที่จะส่งต่อหรือถ่ายทอด ข่าวหรือสื่อต่างๆนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะต้องส่งต่อหรือผ่านโซเชียลหรือผ่านสื่อต่างๆ ซึ่งตอนนี้สื่อก็เป็นที่สำคัญนะคะ การที่เรามี Facebook ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ทำให้เราได้รับข่าวสารใหม่ๆ Facebook ถือว่าเป็นตัวสำคัญสำหรับการที่เราจะทำสื่อ เพราะว่าเวลาเราทำสื่อเนี่ย เราโพสต์ไปปุ๊บอะ Facebook อะ เราเข้าไปดูผ่านๆ หรือว่าเพื่อนโพสต์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเด้งมาที่หน้าโพสต์หรือแบบหน้าฟีดข่าวเลย ซึ่งเมื่อเราว่างหรือทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะดูผ่านๆหรือกดเข้าไปดู ซึ่งมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยได้เป็นที่รู้จักกับผู้คน ทำให้เขาเห็นตัวตน เห็นลักษณะท่าทางความเป็นตัวของเรานะคะ ซึ่งก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ค่ะว่า การได้ออกมาไลฟ์หรือการได้สร้างอะไรใหม่ๆ มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ได้รู้เรียนรู้ ได้รู้จักกับคนมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดึกมาก ง่วงแต่ก็ไม่ ไม่ค่อยอยากนอน นอนไม่ค่อยหลับ คิดถึงเพื่อนมากเลย สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดีมุก สวัสดีเมย์ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้นะคะ